คนเรากว่าจะสะสมความดีนะครับ เลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะทำดีแล้วคนเห็นเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ สวัสดีครับผมท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บอดแคสต์นะครับผม PIZZ OFFICIAL นะครับผมพินธนากรนะครับผมวันนี้ก็ จะมาพูดคุย กับพี่น้องคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับเมื่อเช้านะครับผมได้อ่านหนังสือนะครับผมแล้วผมก็เห็น นะครับประโยคนี้นะครับผมแล้วผมก็อยากจะมาแชร์ต่ออยากกับท่านผู้ชมจังเลยว่าผมมีความรู้สึกว่าผมตื่นเต้นกับคำนี้มากๆเลยนะเราจะเห็นได้หลายๆครั้งนะครับผมที่เราได้ดูข่าวนะครับว่ามีการปล่อยนักโทษซึ่งประพฤติปฏิบัติตัวดีนะครับผมท้ายที่สุดแล้วนะครับผม ก็ได้ยินหลายเดือนต่อไปนะครับผมก็ได้ยินข่าวว่า มีการฆ่าข่มขืนอีกนะครับผมมาเช็คดูประวัติ ดีๆแล้วเนี่ย เขาก็ยังทำเช่นเดิม นั่นมันหมายความว่าการกระทำเนี่ย มันพูดดังกว่าคำพูดที่คุณเสแสร้งแกล้ง หลอกตัวเองว่าทำดีอยู่ในคุกเพื่อที่จะให้ตัวเองออกมา จากสถานที่ตรงนั้นแล้วก็มาทำสิ่งเดิมๆนะครับนั่นก็หมายความว่าการได้รับโทษนะครับ ครั้งนี้มันทำให้เขาไม่ได้มีความรู้สึกว่าเกรงกลัวอะไรต่อบาปกรรมนะครับผมซึ่งบาปกรรมนั้น มันก็ไม่ได้ต้องรอชาติหน้านะครับผมซึ่งบางคนนะครับก็มีสติหลุดพ้นจากตรงนั้น คือคนเราพยายามจะพูดให้ตายแค่ไหนก็ตามแต่ว่าการกระทำอ่ะถ้ายังเหมือนเดิม ยังไงก็ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เราบอกคนอื่นว่าเราเปลี่ยนไปแล้วนะเราไม่ทำเหมือนเราโกหกตัวเองที่ออกมาจากคุกอะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะ เปลี่ยนได้ถ้าเกิดว่าคน เอาจริงๆนะ ผมมองว่า ถ้าสมมติว่าไปติดอยู่แบบนั้นเนี่ย เราคงมีความรู้สึกว่าเราไม่อยากเข้ามาอีกแล้วอะแล้วก็เราก็คงไม่ทำบาปทำกรรม คือผมมองว่านรกมันก็คือชาตินี้สวรรค์ก็คือชาตินี้นะครับ ในมุมมองของผมนะครับ คือเราจะเห็นหลายๆข่าวที่ไปจับกุมผู้ต้องหาแล้วล่าสุดนี้นะครับก็มีข่าวที่ไปจับกุมมือยิงสสที่ระยองหรือเปล่านะฮะ ที่รวบอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับ ซึ่งเห็นภาพแล้วผมมีความรู้สึกว่า เขาทำเหมือนกับหมูกับหมา ซึ่งแบบกดลงพื้นเลยครับ แบบว่าเขาไม่ได้พูดดีด้วย แล้วก็เขาแบบว่าทำเหมือนกับหมูกับหมาเลยจริงๆ ผมเรียกได้เลยนะครับว่านั่นแหละคือนรกครับ ชาตินี้นรกนะครับ ชาติหน้าไม่มีนะครับ อันนี้ผมพูดให้เห็นภาพนะครับ ว่าการกระทำของเรามันจะดังกว่าคำพูดงั้นก็หมายความว่า คนเรากว่าจะสะสมความดีนะครับ เลือดตาแทบกระเด็นนะครับ กว่าจะทำดีแล้วคนเห็นเนี่ย ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากนะครับ แต่การทำชั่วแป๊บเดียวนะครับ ก็สามารถได้รับผล